Fear that which kills in the dark.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง Cynzia นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม rov ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ beta นะคะ เขามีฮีโร่ใหม่แล้วก็มี อ่าออกของผิดเลยมัวแต่พูด มี <laughs> มี <coughs> Airi ที่ปรับโมเดลแล้วก็ปรับ อ้าว นั่นอัพผิดด้วยสุดยอดไปเลย ปรับ skill ใหม่ เยอะมากนะคะ แบบว่าถ้ามัน skill โดนอ่ะ มันถึงจะ skill สองได้อีกทีอ่ะ อันนี้ตัวใหม่นะ ตัวที่อยู่ตรงข้ามมาเนี่ย เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ เนี่ยถ้า skill ธรรมดาไม่ได้โดนฮีโร่ใช่ไหม ถ้า skill หนึ่งเราไม่ได้โดนฮีโร่อ่ะ ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ เราจะใช้ skill สองได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ตอนนี้ในเซิร์ฟ beta ยังไม่เปิดเปิดให้เล่นโหมด ห้า วี ห้า แล้วก็ สาม วี สาม นะคะ ก็เลยก็เลยลองมาเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งดูก่อน อือหือ ตัวมันพิ้วมากนะ ตัวใหม่อ่ะ ตอนนี้ skill skill สองของ Airi ถ้าไม่ใช้ skill หนึ่งโดนฮีโร่ก่อน จะไม่สามารถใช้ได้สามครั้ง dash สามครั้งเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้วนะ ก็คือ เนี่ยต้องใช้ skill นี้ให้โดน แล้วมันจะขึ้นมาให้เราใช้เลย แต่ว่าใช้ได้แค่สองครั้งนะคะ แต่ตอน ulti รู้สึกว่าจะ dash ได้สามครั้งเหมือนเดิมนะ ถ้าเรา ulti นานว้าวไปทีนึง ดาวกระจาย skill หนึ่งมันไกลมากนะทุกคน เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักแล้วอ่ะ มันจะปรับอีกหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่ามันดูไกลแปลกๆนะ นี่ ดาวกระจาย Airi ไกลมาก เราจะไม่โฟกัสเรื่องการออกของอะไรก็แล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าเซิร์ฟ beta มันไม่ค่อยเสถียรนะ มัน ping นิดนึงนะคะ มันเป็นเซิร์ฟ beta ของเวียดนาม เห็นไหม cooldown cooldown เยอะจัดเลย ถ้าเกิดไม่ใช้ skill ให้โดนก่อน ใช้ skill สองพร่ำเพรื่อไม่ได้แล้วนะทีนี้ <laughs> ไม่ชินเลยอะไอปุ่ม <laughs> ไอปุ่มกดอะไรพวกนี้มันอยู่ฝั่งซ้ายอะ แต่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ skill เห็นชัดขึ้นเยอะมากนะคะ อะไรเนี่ย
My path is clear.
อืม <laughs> ว่าวไปที <laughs> ดูดิ ดาวกระจายอย่างไกล
Extinguish the sun.
อืม เนี่ยแล้วมันตามไม่ได้มันเล่นยากขึ้นนะ <laughs> แต่ว่า skill หนึ่งดีขึ้นมาก ยังไม่ชินนะคะกับการ dash สามครั้งติดไม่ได้
My path is clear.
อืม อย่างแรง skill หนึ่งอย่างแรง
Extinguish the sun.
อืม ตัวใหม่เหมือนสไปเดอร์แมนเลย ตอนนี้ Airi ดูแบบว่าปราดเปรียวขึ้นเยอะมาก เมื่อก่อนจะดูถึกๆหน่อย ตอนนี้ดูเป็น assassin เลยอะ เมื่อก่อนดูเป็นแบบ fighter tank ๆหน่อย สิ สวยมากเลยนะ
Tread softly.
นะ สี skill อย่างชัด อย่างไกล <laughs> พูดบ่อยมากอย่างไกลนะ มันไม่ชินอะ
Whirlwind! Give it a whirl. Onslaught!
แต่จบเก่ง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ อยากเม้นติชมอะไรตรงไหนก็ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย